คุณผู้ชมครับบรรยากาศด้านหลังผมคือทางขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูกันนะครับซึ่งจะมีการเปิดให้ประชาชนทดลองนั่งในปลายปีนี้นะครับส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ
วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศและเกาะติดความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี ระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร มีทั้งหมด สามสิบ สถานีมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูสายนี้นะครับ เป็นระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวหรือโมโนเรล เหมือนกับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินทางมาตรวจความพร้อม ก่อนที่จะทดสอบการเดินรถหรือเรียกว่า trial run นะครับ จากสถานีมีนบุรีไปยังสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติกันครับ บรรยากาศวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสุดคึกคักเลยทีเดียว และที่สะดุดตาก็คงจะเป็นบรรยากาศภายในสถานี บริเวณซื้อบัตรผู้โดยสารที่อบอวลไปด้วยสีชมพู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของรถไฟฟ้าสายนี้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดหยอดเหรียญรับบัตรโดยสาร จอมอนิเตอร์แจ้งบอกเวลารถไฟฟ้าเข้าสู่สถานี ห้องจำหน่ายบัตรโดยสาร ช่องสอดบัตรผู้โดยสารหรือว่าป้ายบอกทางนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่ตกแต่งเป็นสีชมพูกันทั้งหมดเลยนะครับภาพรวมแม้ว่างานนี้จะยังไม่เข้าที่เข้าทางมากนักนะครับ แต่ก็คงเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยๆ ก็คงจะเสร็จสมบูรณ์พร้อมต้อนรับผู้มาใช้บริการกันแล้วครับ เดินขึ้นมาด้านบนสถานีรถไฟฟ้ามาดูบรรยากาศและรูปแบบด้านโยธา รวมถึงโครงสร้างระบบราง ดูหน้าตาก็จะคล้ายๆกับรถไฟฟ้าทั่วไปที่เราเคยใช้บริการกันอยู่นั่นเองครับเพียงแต่ว่าที่นี่งานอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยดีเท่านั้นเองก็เลยดูยังไม่ลงตัวมากนัก แต่เราก็ไม่ลืมเก็บภาพบรรยากาศของขบวนรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาฝากกันครับ รวมถึงด้านในตัวรถเบาะนั่งก็ยังเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันครับ จะเห็นว่าภาพรวมภายในขบวนรถไฟฟ้าสายสีชมพูหน้าตาก็จะคล้ายๆกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองทั้งหมดเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าใช้รถขบวนแบบเดียวกันนะครับ และก็สร้างจากโรงงานประเทศจีนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีชมพูเท่านั้นเองสำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายนี้เป็นโครงสร้างทางยกระดับตลอดสายเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายต่างๆ สี่ จุดด้วยกัน โดยเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มที่สถานีมีนบุรี เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงที่บริเวณสถานีหลักสี่ และเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ สถานีภาพรวมของโครงการมีความคืบหน้าร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าและคาดว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูจะมีการทดสอบการเดินรถเสมือนจริงในช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้ จากนั้นเดือนกันยายนก็จะมีการเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการฟรีตลอดสาย ก่อนจะเปิดให้บริการและเก็บค่าโดยสารประมาณเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยอัตราค่าโดยสารจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท
สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ วันนี้การก่อสร้างก็คืบหน้าไปประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็คาดว่าภายในปลายปีนี้นะครับ น่าจะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการเหมือนจริงได้นะครับ แล้วก็เปิดให้บริการ จริงเต็มรูปแบบก็คงคงก็คงช่วงไม่เกินเดือนธันวานะครับ ค่าโดยสารเดี๋ยวคงต้องรอดูถึงวันเปิดนะครับเพราะตามสัญญากำหนดว่าก่อนเปิดเนี่ย ประมาณสามเดือนนะครับจะต้องดูค่าเขาเรียก ซี พี ไอ non-food ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คงค่าโดยสารใกล้เคียงกับสีเหลืองนะครับ อันนี้เนื่องจากมันเป็นโมโนเรลเป็นล้อยางนะครับก็อาจจะต้อง สร้างความคุ้นเคยนิดนึงเพราะว่า ผมว่าพวกเราเคยนั่งแต่รถไฟฟ้าที่เป็นล้อเหล็กล้อเหล็กมันจะเรียบสนิทนะครับพอเป็นล้อยางก็เหมือนรถที่วิ่งบนถนนนะครับมันจะมี เอ่ออะไร เขาเรียกอะไร มันก็ไม่เรียบเหมือนเหมือนเหล็กกับเหล็กนะครับ
ส่วนโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีชมพูช่วงสถานีศรีรัตน์เมืองทองธานี ระยะทาง สองจุดแปด กิโลเมตรจำนวน สอง สถานี ได้แก่สถานี Impact เมืองทองธานี และสถานีทะเลสาบเมืองทองธานี ขณะนี้มีความคืบหน้าอยู่ที่ร้อยละยี่สิบห้า และคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด